สวัสดีครับชาว Mac and Com นะครับนี่ก็มาอัปเดตโซลาร์เซลล์ในบ้านของเรานะครับ จริงๆก็ใช้มาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ใช้มาสัก จะเข้า 6 เดือนแล้วครับ อันนี้ก็สั่งแผงสุดท้ายมาครับ แผงสุดท้ายเนี่ยได้เป็นของ Rapd นะครับ ตัว 750 วัตต์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสูงสุด ครับ 750 วัตต์เลยนะครับ แผงตัวนี้ 750 วัตต์นะครับ VOC นะครับ อยู่ใน range นะครับ 50.2 โวลต์นะครับสำหรับ micro inverter เราก็รับได้นะครับ กระแส maximum นะครับ IOC ก็คือ 18.74 แอมป์นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ ข้อ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์พวกนี้ก็คือ แผงเนี่ยมันจะมีน้ำหนักถึง เกือบ 40 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำแนะนำก็คือ เราควรจะเลือกติดตั้งกับ ผู้รับติดตั้งที่เชื่อถือได้นะครับ โดยเฉพาะตัวแผงนะครับ เพราะตัวแผงเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีการเสียหายและเปลี่ยนยากที่สุดนะครับ มีค่าใช้จ่ายสูงสุด เพราะว่ามันอยู่บนหลังคา แล้วถ้าเกิดเราใช้แผงแบบนี้ครับ ที่มันมีกำลังวัตต์เยอะๆเนี่ย น้ำหนักมันเยอะมากนะครับ การเอาขึ้นเอาลงเนี่ย ผมบอกเลยไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนในการเปลี่ยนแผง ชำรุดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ต้นทุนค่าแรงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ต่างจากตอนที่เราติดตั้งใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง concern กับตัวการติดตั้งแผงของเราอย่างมากนะครับ ใครที่ติดตั้งบนหลังคาบ้านนะครับ แต่ถ้าติดตั้งด้านล่างเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร อันนี้เรามาดูด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นแผง N-type 2หน้าปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมี busbar อย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาง้างดูหน่อย จุดสำคัญนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีจุด busbar ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีรอยไหม้น้ำตาลเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาแล้วนะเพราะตรงนี้คือจุดรวม ที่จะปล่อยกระแสไฟสูงสุดนะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เราสังเกตได้เวลาเราขึ้นไปล้างแผงนะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ส่องดูว่ามันมีรอยไหม้ตาม busbar พวกนี้ไหมมันจะเป็นขึ้นสีน้ำตาลนะครับ ไหม้ขึ้นมานะครับสำหรับตัวโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เดี๋ยวรอขึ้นไปติดตั้งนะครับ ก็ความหนาตัวนี้ก็35นะครับ ตัวนี้อยู่ที่35ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแผง 750 วัตต์นะครับ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปคือมันขนาดมันเท่ากับตัว 730ครับ เทคโนโลยีในการทำเซลล์ประกอบอาจจะดีขึ้นก็เลยได้ไฟเพิ่มมาอีก 20 วัตต์สวัสดีครับชาว Mac and Com อันนี้ก็สั่งแผงมาเพิ่มนะครับ เป็นรุ่นเดิมนะครับของ Rapd นะครับ 30 วัตต์นะครับ เห็นไหม 730 วัตต์ ก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ นี่ขั้วบวกนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะเอาขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุป micro inverter นะครับ ความน่าใช้นะครับกับแผง รุ่นไหนดีนะครับ เลือกยังไงนะครับ ให้คุ้มค่านะครับ
ครับวันนี้เราก็ จะมาอธิบายนะครับ การเลือกซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้กับระบบ micro inverter ที่ เราใช้ในบ้านนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็ติดตั้งมาเป็นระยะเวลา นี่ก็เข้าเดือนที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งในช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยก็จะติด อยู่แค่ 3 แผงนะครับ โดยหลักๆเนี่ยแผงที่ผมใช้เนี่ย2แผงแรกเนี่ยจะเป็น P-Type นะครับ ซื้อจากโฮมโปร ก็จะเป็นตัว 670 วัตต์นะครับ แล้วก็อีก 2 แผงต่อมาเนี่ยจะเป็นแผง N-Type รับแสง 2 ด้านเนี่ยก็จะเป็นแผงแบบ 730 วัตต์ แล้วก็ 750 วัตต์นะครับ นี้เรามาดูความแตกต่างข้อดีข้อเสียและคำแนะนำที่อยากจะบอกทุกท่านนะครับที่สนใจการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในบ้านนะครับณวันนี้ ถ้าติดตั้งระบบที่ ถูกต้องกับกำลังไฟที่เราใช้นะครับ เราสามารถใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ปีก็คืนทุนแล้วนะครับสำหรับงบประมาณ อย่างของผมที่ติดตั้ง micro inverter ขนาด 2 กิโลวัตต์เนี่ย ก็จะประหยัดเฉลี่ยนะครับ ประมาณเดือนละ 1,000 บาทโดยเฉลี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็พูดง่ายๆก็ตกปีละหมื่นเราเผื่อค่าความผิดพลาดในช่วงที่มันเป็นหน้าฝนด้วยอะไรเงี้ย ลงทุนไปก็ประมาณ 25,000 นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 2 ปีครึ่งก็คืนทุนนะครับ โดยเฉลี่ยคร่าวๆนะครับ เราคิดที่ 4 บาทต่อหน่วยนะครับ โอเค อันนี้เรามาดูกันว่า องค์ประกอบ ที่ติดตั้งมาเนี่ย ทำไมถึงใช้แผง ถึง 670 700 กว่าวัตต์นะครับ อันนี้เรามาดูตัวสเปคก่อนนะครับ ตัวสเปคของตัว นะครับอินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Invertec นะครับ อินเวอร์เตอร์พวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ หลักการแต่ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่า 1เขามีระบบการเก็บข้อมูล เป็น log เก็บ log ให้ดูนะครับ ทุกๆ 5 นาที ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูกัน มันมีประโยชน์นะครับ ที่ให้เราเรียนรู้ว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราจะติดตั้งแบบระบบใหญ่เนี่ยเราจะเลือกแผงยังไง นะครับให้มันเหมาะสมนะครับเรามาดูสเปคก่อนนะครับที่ผมอยากให้ดูของตัวนี้ก็คือ เขาจะแนะนำเลย recommend input power แต่เป็น input power นะครับ ไม่ได้หมายความว่าแนะนำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ Input Power ที่เขาแนะนำเนี่ย 250 วัตต์จนถึง 150 วัตต์จำนวน 4 ชุด นั่นหมายความว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ให้ไฟมา ถึงขนาด 650 วัตต์เนี่ย ก็สามารถผลิตออกมาเป็นไฟฟ้าให้เราใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับอันนี้คือ Input นะครับ Input Power นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แผงโซลาร์เซลล์ให้เนี่ยมันจะได้ไม่ถึงนะครับ สมมุติแผงโซลาร์เซลล์เราเนี่ยอยู่ที่ 500 วัตต์ แต่ไฟที่มันออกมาจริงๆเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ประมาณ 450 วัตต์นะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจ ในสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วส่วนที่ ผมอยากจะแนะนำทุกท่านให้ดูอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว operating temp นะครับ นี่สำคัญ ในระบบ micro inverter เนี่ยเขาเป็นระบบปิดนะครับ มีระบบกันน้ำ IP67 ข้อดีก็คือติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากแล้วก็สามารถติดตั้งภายนอกได้เลย แต่ข้อเสียก็คืออุณหภูมิในประเทศไทยเนี่ยมันร้อนมากนะครับ ผมลองไปติด ไม่ได้ติดใต้แผงนะครับ ติดนอกบ้านตอนแรกแล้วก็ลากสายตัว power AC เข้ามา อุณหภูมิมันวิ่งไป 70 องศา สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่อุณหภูมิมันเริ่มเกิน 60 องศาขึ้นไปนะครับ ประสิทธิภาพของตัวการผลิตไฟของตัว micro inverter เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ติดตั้งในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง ผมก็เลยย้ายตัว micro inverter ตัวนี้มาติดในบ้าน แล้วก็ใช้ S on off เนี่ยตั้งเวลาเปิดปิดพัดลม ซึ่งพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมทั่วไปฮาตาริเนี่ยครับ เปิดเบอร์1ไว้ให้ลมมัน flow ซึ่งมันกินไฟไม่เยอะ แล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดไว้ในช่วงที่มัน 10 โมงจนถึง บ่ายโมงบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ได้ประสิทธิภาพของไฟ ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ดู 2 อย่างเป็นสำคัญก็คือ operating temp ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อมาใช้นะครับ จะต้อง คอยมอนิเตอร์ด้วยว่า จุดที่เราติดตั้งตัว micro inverter เนี่ยอุณหภูมิมันไม่สูงเกินไป อย่างของผมทุกวันนี้ก็คือไม่เกิน 60 แล้วนะครับ อุณหภูมิ เดี๋ยวไปให้ดูนะ มันเก็บ log ไว้หมดนะครับ ส่วนที่ให้ดูส่วนที่ 2 ก็อย่างที่บอกก็คือตัว แผงนะครับ เราควรจะเผื่อไปอีกประมาณ 30% เช่น เขาแนะนำ 650 วัตต์เนี่ย เราควรจะบวกไปอีกประมาณ 30% นะครับ ก็บวกอีกประมาณ 200 วัตต์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแผงเนี่ย 50 วัตต์เนี่ยก็ยังอยู่ใน rate แต่สิ่งที่เราจะต้องคุมก็คือโวลต์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวแผงเนี่ยโวลต์มันจะไม่เกิน 60 อยู่แล้วนะครับเป็นแผงชนิด low volt ปกตินะครับที่ไม่ใช่แผง high volt นะครับแล้วก็เขาจะเริ่มผลิตไฟให้เราก็ต่อเมื่อแรงดันเนี่ยมันวิ่งไปที่ 16 โวลต์ขึ้นไปเห็นไหมครับอันเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เราจะต้องดูหลักๆก็คือแผงเราเนี่ย ห้ามเกิน 60 โวลต์ VOC นะครับ VOC นะครับ ก็คือ maximum ของตัว voltage ของแผงเราเนี่ยอย่าเกิน 60 โวลต์นะครับแล้วเวลาติดตั้งเนี่ยเราอย่าให้ที่อยู่ของตัว micro inverter ของเราเนี่ย มันอุณหภูมิเกิน 60 องศานะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัว ที่ micro inverter มันทำงานนะครับอย่างวันนี้นะครับวันนี้ก็คือแดดไม่ได้เยอะนะครับมีเมฆเยอะ เดี๋ยวผม login ให้ดูนะครับ เนี่ยครับคือข้อดีของ ตัว Envertech ตัวนี้นะครับคือเขาเก็บข้อมูลให้เรานะครับอย่างอันนี้ก็คือมันเริ่มมีเมฆบังนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่ดี สิ่งที่จะให้ดูหลักๆนะครับก็คือตัว นี้นะครับ Real Time ตัวนี้นะครับ อย่างของตัวนี้เขาจะบอกเลยว่าจะมีอุณหภูมินี่นะครับ temp ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวมันเนี่ยจะวัดอุณหภูมิไปด้วยนะครับ แล้วก็แต่ละแผงนะครับ แผงแรกเนี่ยจะ730 วัตต์ แล้วเวลาเนี้ยที่มันบันทึก log ไว้เนี่ยก็ล่าสุดได้115 วัตต์ ส่วน123 วัตต์ตัวนี้ก็คือแผงที่เป็นตัว750ที่เพิ่งได้มาใหม่ ส่วน2แผงเนี่ยคือ670 วัตต์นะครับ มันก็จะได้ใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับขนาดแผง670 วัตต์เนี่ย2แผงวางใกล้กันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผลิตไฟได้เท่ากันนะครับตัวแปรในการผลิตเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะในสภาพแวดล้อมจริงๆที่เราไปติดตั้งนะครับ ก็อันนี้คือ real time ที่ให้เห็น คราวนี้สิ่งที่อยากให้ดูหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัว log ของมัน report นะครับเดี๋ยวผมให้ดู report ผมเอาเป็นของเมื่อวานแล้วกันนะครับ เป็นของวันที่1แล้วกัน ฝนน้อยหน่อย อันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว แผงแรกเนี่ยจะเป็นตัว730 วัตต์ อันนี้เราสามารถ Export เป็น Excel ไปได้เลยนะครับ ข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาจะบันทึกทุกๆบันทึกทุกๆ2นาทีเลยนะครับโดยประมาณ ใช่ไหม2นาที2นาที คือค่อนข้างบันทึกละเอียดนะครับ บันทึกทุกๆ2นาทีนะครับโดยประมาณ Record เป็น Data Log ไว้นะครับฝั่งนี้ก็เราก็จะเห็นเป็นตัว วันเวลาที่มันบันทึกนะครับแล้วก็อุณหภูมิของตัว micro inverter นะครับ อันนี้ผมอยากให้ดูว่าใกล้ เที่ยงถึงบ่ายเนี่ยมันจะได้เป็น maximum power โดยประมาณนะครับอย่างเงี้ยเที่ยงนะครับประมาณเที่ยง 20 เนี่ย ช่วงนี้ก็ไป 440 445 450 แล้วนะช่วงประมาณนี้กำลังวัตต์แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึง 500 วัตต์นะครับเห็นไหมครับสังเกต ก็คือตัวแผง 730 เนี่ยที่ผมเคยได้มากสุดเนี่ยเท่าที่เคยเช็คมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ700 เอ้ย480 วัตต์ นะครับ โดยประมาณนะครับด้วยการติดตั้งองศามันอาจจะไม่ได้เป๊ะตามที่มันควรจะเป็นนะครับก็ติดตั้งตามความลาดเอียงของหลังคาก็คือประมาณ 8 องศา ไปทางทิศใต้นะครับก็ได้ประมาณนี้แม็กซิมัมสุดที่เคยเห็นเนี่ยก็คือ480 วัตต์โดยประมาณนะครับจากแผงตัว 730 ตัวแผงถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นที่ได้มาล่าสุดก็คือ 750 วัตต์นะครับ ตัว 750 วัตต์เนี่ยก็จะได้เยอะ เยอะกว่าตัว 730 วัตต์ขึ้นมาอีกมาประมาณ 10 วัตต์นะครับ โดยประมาณโดยเฉลี่ย นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เที่ยงเหมือนกันโดยประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ดูว่าแผงเนี่ย ถ้าในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเราควรจะเลือกซื้อกำลังวัตต์ที่สูง ไว้ก่อนนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี้ย670 วัตต์เนี่ยตอนที่ซื้อทีแรกเนี่ย ก็ ตกประมาณ 3,000 ถ้าซื้อช่วงโปรโมชั่นก็ไม่ถึงนะครับ 2,000 กลางๆ ถึงปลายๆ ซึ่งราคาตอนนี้มันเท่ากับแผง 730 วัตต์ 750 วัตต์แล้วนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำคร่าวๆ ให้เห็นว่า ตัวแผงเนี่ยเราสามารถซื้อเกินไปได้เลยในราคาที่เท่ากันนะ อันนี้ไม่ต้องกังวล ขอให้ condition ก็คือโวลต์มันไม่เกิน VOC นะโวลต์ไม่เกิน นะครับ แล้วเราก็จะได้ประสิทธิภาพที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากตัว micro inverter นะครับ ก็ประมาณนี้ คราวนี้ก็จะมาสรุปความน่าใช้ของตัว micro inverter นะครับ ความน่าใช้ของมันเนี่ยหลักๆเลยก็คือ 1. ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่าย 2. ตอนนี้มียี่ห้อให้เลือก พอสมควรแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยยี่ห้อที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว Deye นะครับ ซึ่งเพื่อนผมซื้อมาใช้ 2 ตัวแล้วนะครับ ใช้ดีนะครับ มีแอปพลิเคชันต่อได้เลย ไม่ต้องซื้อตัว DTU นะครับ แล้วก็ ให้ไฟถึง 2.2 กิโลวัตต์นะครับ คือเขาเผื่อมาแล้วนะครับ เพราะจริงๆ เราต้องเข้าใจนะครับ ว่า ตัว micro inverter เราเนี่ยมัน 2 กิโลวัตต์ก็จริงนะครับ แต่เวลามัน operate จริงๆ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 1.8 นะครับ ยังไงมันโอกาสที่จะไปถึงเต็ม 2 กิโลวัตต์เนี่ยมันก็จะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Deye เนี่ยเขาก็เลยผลิตเผื่อมาเป็น 2.2 กิโลวัตต์แล้วมาใช้กับแผงตั้งแต่ 600 วัตต์ขึ้นไปเนี่ย มันก็ทำให้ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยใกล้เคียง 2 กิโลวัตต์มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้นะครับ คือความง่ายในการติดตั้งหนึ่งอย่างนะครับของตัว micro inverter 2ก็คือ ราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ประมาณ10,000นะครับ2กิโลวัตต์นะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับตัว5กิโลวัตต์เนี่ยแน่นอน ถ้าหารออกมาเป็นเงินแล้วเนี่ยตัว5กิโลวัตต์ขึ้นไปที่มันติดเป็นระบบ high volt เนี่ย เขาจะได้เปรียบมากกว่านะครับเขายืดหยุ่นมากกว่าในการมีแบตเตอรี่ใส่ แต่ข้อเสียของระบบนั้นเนี่ยก็คือมันต้องติดระบบใหญ่เลยซึ่งเราต้องดูว่าไฟบ้านเราเนี่ย ใช้ถึงหรือเปล่านะเพราะถ้าใช้ไม่ถึงเนี่ยแล้วไม่มีแบตเตอรี่เก็บเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าบ้านทั่วไปเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ถ้าเป็น ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับไม่มีใครอยู่บ้านในวันจันทร์ถึงศุกร์ทำงานเนี่ยก็แนะนำว่าใช้อย่างของ PSI 400 วัตต์ หรือใช้ของยี่ห้อจีนนะครับอย่างที่ผมให้เพื่อนใช้เนี่ยก็ แผง500 2ตัวแล้วก็ตัว micro inverter ขนาด800 วัตต์ ก็ช่วยประหยัดไปเดือนละ 200-300 นะครับแต่ว่าเขาลงทุนแค่ 7-8 พันบาทเองเพราะแผงเนี่ยมันเป็นแผงตกรุ่น นะครับแผงพวกแผง500 วัตต์เนี่ยเขาก็ซื้อมา1,000 กว่าบาทแล้วตัว micro inverter 800 วัตต์เขาก็ซื้อมาประมาณ 3-4 พันเบ็ดเสร็จก็ลงทุนไป 7,000 ติดตั้งก็วางไว้บนหลังคาเขาก็ไม่ได้ยึดอะไรมากมาย นะครับ ก็ของเขาเนี่ยก็น่าจะคืนทุนแค่ประมาณปีกว่าๆนะไม่ถึง2ปีนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ข้อดีของ micro inverter ข้อที่2เนี่ยก็คือ เขาไม่จำเป็นต้องใช้แผงยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันในการติดตั้งนะครับอันนี้คือข้อดีที่ผมค่อนข้างชอบเพราะว่า อันเนี้ยมันจะทำให้เรามาทดสอบ ชนิดของแผงยี่ห้อของแผงเนี่ยเปรียบเทียบกันได้ในอนาคตเพราะอนาคตยังไงเนี่ยหนีไม่พ้นเราต้องไปติดระบบ5กิโลวัตต์แน่นอนครับใช้กับแบตเตอรี่ซึ่งตอนนี้เรารอแค่ว่าราคามันของแบตเตอรี่มันลงมาแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ข้อดีข้อต่อไปก็คือ ตัว micro inverter เนี่ย มันเก็บข้อมูลค่อนข้างละเอียดแล้วมันเป็นระบบ on grid ที่มัน ออกแบบมาให้ sync ไฟกับของการไฟฟ้าได้ดี นะครับเพราะนั้นมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง ไฟ ออกจากขั้ว neutral อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยในที่นี้คือระบบ micro inverter เนี่ย หลายท่านถ้าพอจะศึกษามาบ้างเนี่ย คือถ้าไฟการไฟฟ้าดับตัวมันก็ดับไปด้วยนะครับต่อให้มีแดดตัวโซลาร์เซลล์ผลิตไฟเนี่ย มันก็จะไม่สามารถมาใช้งานได้นะครับเพราะตัวมันจะต้องมีไฟจากการไฟฟ้ามาหล่อเลี้ยงตลอดเวลานะมันถึงจะผลิตไฟให้เรา นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อต่อไปก็คืออันนี้เป็นที่รู้กันนะครับจุดเด่นของมันเลยนะครับ ที่เหนือกว่า แบบ string ของตัว high volt ก็คือ ไม่ว่าแผงใดแผงหนึ่งจะ drop ลงไปเนี่ยไอแผงที่เหลือก็ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นคือข้อดีเลยข้อดีที่สำคัญมากของระบบ micro inverter นะครับ ก็ประมาณ4ข้อใหญ่ๆ คราวนี้ข้อเสีย คือระบบมัน ณวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่รองรับแบตเตอรี่นะครับอนาคตถ้าเราจะเพิ่มแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่เหมาะสมนะครับไม่เหมาะสม 2 ก็คือถ้าเราต้องการระบบที่มันมากกว่า2กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย ต้นทุน การติดตั้งอะไรพวกนี้มันจะเริ่มแพงกว่าระบบ High Volt หรือระบบตัว string inverter แล้วนะครับมันจะเป็นแบบ ต้นทุนมันสูงนะเพราะว่ามันต้องการเพิ่ม ตัว micro inverter เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแต่ตัว micro inverter มันต้องเพิ่มจำนวนแผงไปเท่ากับจำนวน ตัว Input ของ PV Input ของตัว micro inverter ด้วยเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเราอยากได้4กิโลวัตต์เนี่ยณวันนี้นะครับ micro inverter เนี่ยมันมีเป็น4 PV มันก็ต้องต่อ8แผง ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไอ้8แผงของระบบ string inverter เนี่ยหรือ High Volt เนี่ย มันอาจจะไปได้ถึงระดับ6กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้วนะครับ โดยที่แผงอาจจะไม่ถึง8แผงด้วยซ้ำเพราะมันมีแผง High Volt Support อย่างเงี้ยตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้ไฟเกิน2กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ย ตัว String Inverter หรือตัว High Volt เนี่ย ก็ยังตอบโจทย์มากกว่าเพราะในอนาคตเนี่ยสามารถซื้อแบตเตอรี่มาใส่ได้เลยสามารถเอาไฟลงแบตได้เลยแล้วกลับไปใช้งานได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อพิจารณาอันนี้คือข้อเสียของระบบ micro inverter นะครับ ส่วนข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมันเนี่ย ด้วยความที่มันออกแบบมาเป็นระบบ ปิดนะครับหมายถึงตัวมันเป็นระบบ IP67 กันน้ำนะครับตัวเคสมันก็คือเป็น heat sink ระบายความร้อน มันทำให้เป็นจุดด้อยในประเทศไทยนะครับหมายถึงว่าเราใช้เมืองร้อนเนี่ย ตัวมันเองเนี่ย พออุณหภูมิเกิน ซึ่งเกินแน่นอนนะผมกล้าการันตีได้เลยนะครับเพราะเคยถามตัวแทนจำหน่ายเขาแล้วเนี่ยเขาก็เลยลด การขายตัว micro inverter ไปเนี่ย คือพอไปติดบนหลังคาใต้แผงจริงๆแล้วเนี่ย มันระบายความร้อนไม่ทันนะครับประสิทธิภาพมันหายไปเกิน 50% นะครับผมกล้าพูดได้เลยอันนี้ ผมเจอมากับตัวแล้วผมเลยย้ายมันมาอยู่ในบ้านแล้วก็เปิดพัดลมให้มัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องคำนึงเป็นส่วนหลักเลยว่าตำแหน่งการติดตั้งของตัว micro inverter เนี่ยยังไงก็ต้องให้อยู่ในพื้นที่ที่มันอุณหภูมิ ไม่สูง นั่นหมายความว่า เราจะต้องจ่ายค่าเดินสาย PV เพิ่มนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็น แบบตัว High Volt หรือ PV หรือ string เนี่ยหรือแบบ string เนี่ย PV เนี่ย เขาจะเดินสายแค่บวกลบเข้ามา เพราะข้างบนแผงเขาเนี่ยเขาจะต่ออนุกรมกันซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้มันง่ายสำหรับการติดตั้งของเขาอยู่แล้วแต่พอเป็น micro inverter ปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถติดตั้งตัว micro inverter ใต้แผงได้เนี่ยคุณสายตัวสายเนี่ย มันจะต้องลากยาวลงมาเท่ากับ พื้นที่ที่คุณเอามันลงมาอย่างของผมเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ เส้นละ 6 เมตร โดยเฉลี่ยนะครับ ลากมาเส้นละ 6 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดติดตั้ง micro inverter เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญ นะครับในการที่จะทำให้ต้นทุนมัน เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง concern เพราะ ผมไม่แนะนำให้ติดบนหลังคา ใต้แผงเป็นเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงเกินที่มัน จะทำงานได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลย หรือถ้าใครมีวิธีระบายอากาศ ที่มันทำให้มัน operate temp เนี่ยมันต่ำกว่า 60 องศา และอยู่ใต้หลังคาได้ อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะตัวมันเนี่ย ไม่ได้มีปัญหากับการติดตั้ง ใต้แผงนะครับ เพียงแต่อุณหภูมิที่มันทำงานเนี่ย พอมันเป็นเมืองไทยเนี่ย มันร้อนเกิน 60 องศาเนี่ยมันเริ่มประสิทธิภาพลดลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ถามว่าวันนี้ คุ้มค่าแก่การติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือยังนะครับสำหรับใครที่ มีคนอยู่บ้านตลอดเวลานะครับ ผมก็แนะนำว่าก็ควรจะติดอย่างน้อยเนี่ย ผมแนะนำว่า 800 วัตต์เนี่ยกำลังดีกับ 2 แผง ซึ่งงบมันไม่เกินหมื่นนะ ถ้าติดตั้งเองนะครับ งบมันก็ไม่เกินหมื่นนะครับ ถ้าจ้างเขาก็อาจจะอยู่ประมาณ 15,000 เพราะส่วนที่ยากที่สุดของระบบ micro inverter นะครับ ก็คือการติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์ ส่วนไอ้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย โอ้ไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ต้องใส่เบรกเกอร์นู่นนี่นั่นให้มันเยอะแยะเหมือนระบบตัว string inverter หรือตัว high volt เลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยแนะนำว่าสำหรับบ้านใคร ที่อย่างน้อยมีตู้เย็น 2 ตู้ขึ้นไป 2 ตู้เย็นตัวใหญ่ๆ 2 ตัวเนี่ย 800 วัตต์เนี่ยจะช่วยทำให้คุณเปิดตู้เย็นประหยัดไฟค่าตู้เย็นเนี่ย ไปได้นะครับ เหมือนใช้ตู้เย็นฟรี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาบอกเล่าให้ฟังจากประสบการณ์นะครับที่ติดตั้งมาประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับตัวโซลาร์เซลล์ในบ้านก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ